สวัสดีครับ ผมช่างแหลมนะครับ ที่ทุกคนเห็นอยู่นี่ผมเล็งนะครับเล็งหาที่โป๊ะนะครับ รอยบุบนะครับ รอยบุบที่เราจะโป๊เก็บนะครับ หลังจากที่ช่างแหลม โป๊เก็บแผลใหญ่หมดแล้วนะครับทีนี้เหลือแผลเล็กนะครับ แผลเล็กก็มาโป๊เก็บนะครับด้วยสีโป๊เนี่ยนะ ครับ ก็มาโป๊เก็บแผลเล็กแล้วทีนี้พอโป๊เสร็จแล้วเราจะไป ปรับเม็ดสีพื้นกันนะครับนี่ก็มาดูช่างแหลมโป๊สักนิดนะครับมาโป๊ยังไงนะครับ กับงานช่างทำสีรถยนต์นะครับผมช่างแหลมช่างทำสีรถยนต์นะครับ อาจจะทำงานสบายกว่าช่างคนอื่นบ้าง ครับแล้วก็มาขัดเลยนะครับก่อนโป๊ ขัดเพื่อสร้างผิวยึดเกาะนะครับคุณผู้ชม ทำให้เข้าด้านนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ขัดอย่างนี้สีโป๊เราจะไม่เกาะนะเวลาเราโป๊เข้าไป นะครับเนี่ยก็มาดูการโป๊กัน เราจะโป๊จะใดนะครับ หลังจากเมื่อวานช่างแหลมพ่นสีรองพื้น เสร็จไปแล้วนะครับ พ่นสีรองพื้นได้เสร็จไปแล้วนะครับ ชิ้นงานที่หนักๆยับๆที่ลอกๆออกนะครับ นี่ครับ พวกเนี้ยได้พ่นเสร็จแล้วทีนี้ก็มาโป๊เก็บอันน้อยๆอันเล็กๆนะครับ นี่ครับเราขัดมันเขาจะด้านอย่างนี้นะครับ ได้เราจะมาโป๊ใส่นะครับบัดนี้ โป๊ใส่ตรงที่เรามาร์กไว้ เป็น รอยลักยิ้มรอยบุบเล็กๆนะครับเดี๋ยวก็มาดูกันโป๊กัน ครับ ทีนี้ก็มาดูช่างแหลมโป๊นะครับแบบช้าๆนะครับเราตัดสีโป๊ออกมาสีโป๊นี่ก็ประโยชน์ของสีโป๊คือเก็บรอยนะครับเก็บรอยถมหลุมนะครับ เก็บรอยถมหลุมนะครับทำให้ผิว พื้นผิวของสีเรียบนะครับ ก่อนที่จะไปพ่นสีนะครับเราก็ต้องมาโป๊เก็บรอยลักยิ้มแบบนี้นะครับ ประโยชน์ของสีโป๊คือ กบรอยนะครับถมหลุมนะครับก็มาเบิ่งซาซาไปกับเสียงเลยนะครับจะโป๊ให้คนดูกัน สักรอบสักรอบนะครับ ตีให้ตัวสีโป๊กับน้ำยาหรือ hardener เขาให้เข้ากันก่อน สีโป๊ตัวนี้เป็นสีโป๊อะคริลิกนะครับ การเฮ็ดงานสีนี้นะครับ การทำงานสี ของที่ใช้คือสิ่งสำคัญนะครับ ถ้าใช้ของดีนะครับ สีเราก็จะอยู่ทนอยู่นานนะครับ นี่เหมือนเมียนะครับ ถึงไม่ดีเท่าไหร่ เขาก็อยู่ทนอยู่นานกับเรานะครับ ผม ถ้าเขารักเรานะถ้าเขาไม่รักเราก็ บ่ทันถึงแบบหนีเขาหนีปะเฮา ครับนี่ก็โปเที่ยวแรกนะครับแผลแบบนี้โป๊สองรอบก็พอนะครับ เพราะว่าสีโป๊เวลาเราโป๊ไปเวลาเขาแห้งเขาจะยุบตัวลงนะครับ รอบสองเราก็มา โป๊เพิ่มเข้าไปอีกแล้วก็เป็นการเก็บเรียบไปในตัวนะครับ นะครับ แผลลักยิ้มเขาเรียกแผลน้อยๆ โป๊เกิดรอยขัดนะ ผมมันไม่หล่อไม่รวยเหมือนใครๆครับเอาช้าๆไปครับช่างแหลม ปุ๊บ แผ่บนครับแผ่บน ตรงมือเปิดจะมักบุ๊บดูนะครับ เพราะว่า เวลาคนเขาขึ้นรถนะเขาจะเอามือกดไปตรงนี้ เวลาปิดประตูบางคน จะเป็นรอยมือกดนะครับ บุบเล็กๆ บางทีเจ้าของรถคนใดบ่ละเอียดอาจจะไม่เห็นนะครับ ถ้าคนไหนละเอียดเขาถึงจะสังเกตดู นะครับผม นะครับเที่ยวแรกแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเที่ยวสองก็มาโป๊ะ เรียบๆนะครับ อีกสักหน่อยก็แจ๋ว นะครับ ชึบ ครับการโป๊ก็เป็นจังซี่ละช่างแหลมมาเว้าปันฟังนะครับ ไปเลยนะครับ